Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
เคนนี่เคนนี่ตอนวัยรุ่นอะเคยดู Walking Dead ป่ะ
ทำไม ทำไม
เคยดู Walking Dead ป่ะ
ไม่เคย ไม่เคย
ไอ้ควย
ครับ
โง่อะ
ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับ
บิมเห็น
อยู่ดีกันใน channel นะ โอเค
ครับ
จะอยู่กับคุณฟีนะครับผม
ครับ เหลืออยู่สามคนเนี่ย
มาเล่น <laughs>
ไม่
มาเล่นเกม
No more No More Room in Hell ครับไอสัตว์แย่งของไว้อีก
กับ ไอ้สัตว์แฮควาย
ครับผม
แจ๊ ไอ้เชี่ยเซิร์ฟเอ้ย
จังหวะนี้ต้องแย่งของกันอย่างเดียวนะครับเอาไปเอาไป
ด่านนี้กู <laughs>
เก็บไปหมด
กด E รัวๆเอ้ยอย่าลืมนะเว้ยแบบนี้มีไอเด็กเปรตนะเอ้ยลูกซองเอาป่ะเพื่อนเนี่ยเอ้ย
เก็บไปหมด
เฮ้ย
เฮ้ยเอามา
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออไม่ต้อง
โอ้โหปืนแม่งไม่ได้ เคนอยู่ไหนเนี่ย
โหกระสุนกูมีเยอะแหละ
เคนอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างอยู่หน้ามันแหละ
ป้า
อุ้ยปืนลั่นปืนลั่น
ด้านคุย
มันจะเอาเว้ยมันจะเอา มันจะเอาปืน
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายเพราะด่าซอมบี้นะกูเล่นไม่เป็นคุยอะไรเนี่ยเสียงกู
ดีมให้มันไม่ดีมึง เล่นไม่เป็นไม่ใช่เหรอ เตียบคำหยาบคำแรกครับ
ครับ
ขอวอกกี้ทอกกี้
<laughs>
พังมาเลยบีมพังเลย โห reload โคตรลีลาเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยถีบประตูเลยได้ไหม เอาไฟฉายตกอะไฟฉายตก <laughs> มีคนก็ไอ้นี่ให้อะเดี๋ยว
มา บีมส่องไฟกูหน่อย มึงเจาะตรงไม้เดี๋ยววะ พังตรงไม้
นี่คือคนขุดทองไง
คนคือทองพ่อดิ นะครับผม เร็วดิ เฮ้ยเร็ว
เออ
เมื่อพังประตูไอ้สัตว์ นี่ไฟฉายเอาไปทำอะไรนี่หลบหลบเขาหลบเขาเขา
เอ้ยหลบเขา
จะทำเลย
<laughs> เป้งแม่งดังเป้งเฮ้ยอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้
ยิงแม่งเลย <laughs>
เฮ้ยมันอาจจะตรงนี้เฮ้ยคนเนี่ยมันอาจจะตรงนี้ก็ได้
นะครับ เฮ้ยมา บอกไปที่คนไทยหรือเปล่า
คนไทยเปล่าครับ โอ้โห นี่บอกแล้ว
เออนี่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไปตั้งนานเนี่ย
เฮ้ยเจอไฟฉาย เอ้ยไปทุบเล่นตั้งนานเด็ดสัตว์
อุ้ยไอ้เหี้ยทิ้งปืนลูกซองเฉย
อ้าว
กด E ไปกดพลาดเลย
อุ้ยอุ้ยเต็มเลยไอ้เหี้ยเด็กเด็กนรกเด็กนรกเด็กนรก
อุ้ยไอ้เหี้ยเด็ กนรกเด็กนรกเด็กนรก อุ้ยร้องเลย
เอากระสุนไปแดกเอา โอ้
เกมนี้อาจจะมีคำหยาบคายนะครับ
ลืม เออ
เพราะพวกเราด่าไอ้ผีนะ อ้าวเฮียแม็กหมด
ผีอะไรซอมบี้
เฮียแม็ก
เฮียแม่งเปลืองว่ะใช้ขวานดีกว่า
เออไม่เปื่อนมาก แม่งโคตร
บีมมึงช่วยเหลือสังคมหน่อยดิ
นะมึงให้กูช่วยใช่ไหม
โอเคได้ละ
เออใครมา
เฮ้ย
พี่บึ๊บ
เฮ้ยโทรหาคนช่วยเว้ยโทรหาคนช่วยจะ
พี่บึ๊บ พี่บึ๊บ พี่บึ๊บ
ไม่ใช่ละ
แล้วแม่งบอกว่ามีถั่วไหมเนี่ย
เฮ้ยบีม มาสั่งซื้อโค้กซื้อโค้กซื้อโค้ก
โอ้อุ้ยไม่ใช่
โอเค อิ่มละ เฮ้ยเราจะไป รถไฟฟ้า BTS กันไอสัตว์มึงข้ามถูกเลย
มันคนละ PTS ไอ้เหี้ยเด้อ เอาแม่งเดินทะลุไปได้ไง
ประตูนี้แม่งเหมือน
<laughs> แม่งทะลุได้
บีมดูดิไอสัตว์หน้าอะไรวะบีมดู
เออ
เฮีย โอ้ยคันขาคันแขน กูข้ามไม่ไง
จะพูดว่าคัน <laughs> คันไข่
เคลื่อนเคยโอ้โหโหดมากครับ
มึงอะไรมึงเนี่ย
โอ้ยแม่งมาแล้ว
อะอะไร โอ้โห
ซอมบี้วิ่ง
เดี๋ยว
กลับเลย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเกณฑ์
ช่วยเขาดิ ไม่ใช่กูเลย
เอาละ
เออ กระเด็น เออ อะไรทำอะไรมึง
เออ
ทำอะไรเรา บีม
เออ
มึงช่วยเขาหน่อยก็ดีสัตว์
กูช่วยอยู่เนี่ย ยิงพวกแม่งอยู่เนี่ยไอ้ขยะสังคมออกไป ไอ้เหี้ยไปโดนมึงเนี่ยแม่ง จับ อุ้ยมัมมี่พี่มัมมี่
เกมนี้นะครับ
พี่มัมมี่ค่ะ
มันมีพ่อมึงดิทหารไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย เอ้ยเอ้ยลงก่อน
เกมนี้ครับบางเซิร์ฟมันจะยิงกันได้ครับโอ้โอ้โอ้
ลงก่อนลงก่อน เหมือนมันเหมือนแบบของจริง
โอ้ ยเจ็บ เจ็บ
ชิบหายแล้วลูกกระสุนหมด
เออไม่มีเลือดให้ดูด้วย
เลย ใช่ไม่รู้มันเป็นอุ้ยติดเชื้อว่ะ
มีแต่กระสุน ก็ต้องกด
เจนกูติดเชื้อแบบเพื่อน
กระสุนก็ต้องกดอาค้าง
เพื่อน
กูหน้ามืดแล้วเนี่ย
เอาเหี้ย มีอยู่3คนจะช่วยอะไรได้วะแม่ง headshot
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
Double kill double อ่ะ
จะตายเนี่ย
แม่งไม่ตายวะ
กูจะเป็นเดอะฮักแล้ว
เออกูก็จะเป็น The Hulk แล้วน่ะ
เออ
ทำไมกูยิงล่อตลอดเลย
เออ เออ เป็นเดอะฮักเลย
ชิบหายละไอ้เหี้ยเคน
บีมระวังด้วย
ไอ้เหี้ยเคน
เป็นเดอะฮักแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงมาหากูทำไม
มาแล้วอ้าว
มาหากูทำไมไอ้เหี้ยเดี๋ยวฮะโอ้ยตก
เบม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 ระวังระวังตบนั่นแหละตีตีกระทืบต่อยโอ้โดนตบ
โอ้ยเดี๋ยวฮักแล้วกูเป็นเดี๋ยวฮัก เอาไอเลย ไอ้เหี้ยเป็นเดี๋ยวฮักแล้วเนี่ย
เฮียขำจนไอไอ้เลิศ เดอะฮักไอ้คุย
เออ
โอ้แผลเลยเขามึง อ๋อมึงไงบีม
อ้าว
จุดเริ่มต้นเลย
เอาโควิด
กูผิดเอ้ยเออมึงก็ผิด
เออ เฮ้ยปืนนะพี่น้องครับ เก็บไว้หมดแล้ว
ไม่กูจะเก็บ
ขวานขวน ดูมันเก็บ อ่ะ กูให้
ไอ้เหี้ยเอาวะเอาวะเอาวะไอ้เหี้ย
เออเอาไปเออ
โอ้ กูแม่งไม่ได้ของเลยเนี่ย
เอาทำไมที่นี่เก็บไม่ได้วะ
มึงโง่ไง
ขอโทษพี่
บีมปะ ไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ
นี่คนเขามีเชี่ยวชาญ
แบงค์เหรอ
กูหาที่แล้วครับ
ดูท่าตีสัตว์ วิ่งมาแล้วจังหวะนี้โอ้มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยวิ่งตกไปเคน นี่มึงวิ่งหรือมึงหย่อนเฮ้ยระวังเด็กนะเว้ยเด็กมันมาแล้ว
บางละโอ้โห
ระวังเด็กนะเว้ยไอ้กูใช้ลูกซองไว้ที่หลังดีกว่า ลูกซองแม่งไม่จำเป็น
โอ้โหโดนตบ ตบทำไมวะ
จริง ระวังเด็กระวังเด็ก
ประแจเอนจิเนียร์
ระวังเด็กครับพอเป็นพี่น้องอุ้ยพี่มัมมี่ พี่มัมมี่
มัมมี่เฮียอะไรกูบอกว่าไอ้นี่สัตว์ขับมันเป็นทหารเนี่ย
มา เรื่องของกูกูจะเดีย
มัมมี่มัน
เอ้ย ไปเราโทรหา ตำรวจแล้วก็กลับบ้านกันเถอะพวกเรา
ไอ้สัตว์ช่วยกูด้วย
โทรหาตำรวจแล้วกลับบ้าน
มาโทรหาตำรวจ โอ้โหไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนกัดไอ้เหี้ยแม่ง
เออ
ไอ้ผีเร็ว
ต้าพูดอะไร วิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
เร็ว combo เลยวิ่ง combo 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 ฟาดหัวแม่ง
กูเล่นเร็วสัตว์
last shot last shot last shot last shot
มาเลย
โอ้ยเหี้ย
มาดิเร็วกูเปิดประตูให้แล้วเนี่ย
โหดูลูกซองแม่งอย่างงาม
ช้าว่ะ ช้าว่ะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
บีม บีมชื่อกูเป็นสีอะไรละ ชื่อต้องชื่อว่าเป็นสีอะไร
กูติดเชื้อ
ชื่อกูเป็นสีอะไร
เขียวกูติดเชื้อ ไอติดเชื้อ
น่ะเขาถามว่าจะเอาอันนั้นหรือเปล่า
ติดเชื้อครับพี่น้องครับ
อุ้ยอุ้ยมาแล้ว
เฮล เฮ้ยใช่ใช่
ไม่
เดี๋ยวอะกูทำประโยชน์แป๊บ
วิ่งดิวิ่งวิ่งโอ้ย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 
เออ
กูวิ่งอ่ะ บีมช่วยกูด้วย
เฮ้ยเด็กไอเด็ก
กูเลือดไหล
กูไม่เลื่อนไหลอะเด็กกู
บีมกูเลือดไหลเนี่ยเอือ
ติดเชื้อ ติดเชื้อ
กูตายเนี่ยเป็นซอมบี้แล้วหนึ่งคนเป็นสองคนละ มาแล้วบีมบีมอยู่ไหน ไอ้เฮียบีมโดนแน่
เออ
นี่ไง
ว่าแล้วโคตรติดเชื้อโอ้โหดูพี่แกโคตรอึดอะ
อัน
ดู14 เลือด 14ตัวมึงพอ
นั้นตัวหัวน่ะ เลือด 14โอ้โหตีรัวตีรัว
เออวะ เนี่ยตัวกูมึงเห็นปะมึงเห็นว่าตัวกูเออขยำละอ่ะแล้วก็หนีอ้าวสวัสดีเพื่อน
It's been so long
เฮ้ยเพื่อนเราจะไปไหนไปปล้นบ้านเพื่อนไงเออ
ดูดิ
ไม่ใช่ละ เฮ้ยมีเพื่อนเพิ่มไหม บ่นเลย เฮ้ยโดการโดของเริ่มมาขึ้นแล้วโดโดโด
เริ่มขึ้นแล้ว
โดโดดิโดโดดิโดดิโดดิโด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 ดิโดดิโด
ต้องโรยให้ได้มากที่สุด เยอะเก็บไปยิงมึงเนี่ย
ทำไม
เมื่อกี้มึงเอากระสุนไปยิงไอ้เหี้ยบีมจะเอาปืนเลย กระสุนหมดเลยเพราะมึงคนเดียวบีม
ไม่รู้ว่ากูมีอยู่แค่ 4นัด
ทำให้กูโลก
ไอ้เหี้ยเตรียมเอาเหี้ยอะไร
เอามา อันนี้มีอยู่ 10 นัดเนี่ยเอามา
ปืนกากไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ย
กูไม่เก่งปืนเอาเถอะ
มีถังแก๊สเนี่ย
เออเอาไป
ทำไม่เก่งปืนเอามา
มา เก่งปืนระยะไรเฟิลมากกว่า
บีม
คุณถังแก๊สเอามาคุย
อันนี้เอาไปเอาถังแก๊ส
นะเอาไปอ่ะมึงเอาปืนมา
บีมเอามา
เอามาดิ เอามึงให้กูถังแก๊สนี่เดี๋ยวกูยิงหัวมึงอ่ะ
เอาไป มานี่มานี่
เนี่ย เขาไปกันหมดแล้วเรายังเล่น
ปืน กูอยู่นี่
เออ
นี่ เอาถังแก๊สฟาดหน้ามึงอะ
อ่ะเอาไปเก็บ อ่ะเอาไปเก็บ อ่ะ
เอาถังแก๊สไปด้วยไอสัตว์เอ้ยไปเถอะปะ
มีลูกกระสุนไหมจัดให้กูเนี่ย <laughs> ให้กูเนี่ยมึงมีลูกกระสุนไหม
มีตั้ง10 นัดบีม
โอ้ยนี่มีแค่2 นัดอีเหี้ยมึงโคตรคุ้มเลย
ดีแล้วปืนไรเฟิลมึงอะ ปืนไรเฟิลมึงอะ AK อะอยู่ไหน
ไม่รู้ดิ
บีม เอามาให้กูดิไม่ใช้ไหมเหรอ
ใช้เหี้ยปืนนี่มี2 นัดนี่ใช้ทำควยอะไรเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวกูจุดไฟไว้เลยเพื่อน
ปืนนี้มีกี่นัดวะ
ลองดู เฮีย
นี่ดูมีดสปาร์ต้ากู
ปืนนี้เอา
เฮ้ยมึงทำอะไรมึงเนี่ย อุ้ยกูไม่น่าตีเลยเหี้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอี เอา
กูไม่น่าตีเลยสัตว์ตีทีแม่ง เดี๋ยวบอกก่อน
แม่งห
sorry
มดลูกกระสุนละนูบพ่อง
ไอ้เหี้ยกูไปตีถังแก๊สด้วยสัตว์โคตรเปลืองเลย
โดนด่าอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่เอาถังแก๊สมาตีสัตว์
กลัวแล้ววะนี่ฟาดแม่ง ฟาดแม่งเลยภาพอาจจะหน่วงหน่วงหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะแหลกแต่ผมเล่นลื่นมากเลยตอนเนี้ยเรามาลุม
เออ ยิงไข่แม่งเอา
ไอ้
ยิงไข่แม่งเอ๋ยเอา
โอ้เอเคอยู่กับใครวะนะ
โอ้โหกระสุนหมด เอเคเอามาให้กูดิ
ไม
เอาไอสัตว์ไม่ใช่มึงนี่วะ
่ของฝรั่งของฝรั่ง
ตอนนั้นกูเห็นมึงถืออยู่ไหม
นั่นไม่ใช่ของกูนะอันนั้น เหี้ยกูมีอาวุธแค่เนี้ยถังแก๊สเนี่ย เอาทิ้งไว้ตรงนี้กันเนี่ยเผื่อเขาใช้
กูจะตายเนี่ยเมนแตกก็บีม
เอ้ย โอ้ยเหี้ยลงมึง
โอ้
เอาถังแก๊สทุบเอาถังแก๊สทุบมาโหดอ่ะโอ้ยจะตายว่ะติดเชื้อ
โอ้ ข้าจะตายแล้ว ระวังด้วยบีม
กูติดเชื้อกูติดเชื้อ
ระวังด้วย กูตายอ่ะ โอ้โห บีมดูท่ากูตายดิเหี้ย
แม่งตายอย่างกระสบ
แม่งตีกูเถี่ย เอามีคนนึงเนี่ยออกมาแล้วออกมาได้แล้วแล้วก็
จวด ฝันว่า เดี๋ยวกูก่อนที่กูจะตายกูขอออกไปข้างนอกก่อน เอื้อ
ต้องรีบออกมาข้างนอกเลย
ไม่ได้แน่
งั้นซอมบี้มันจะมาเต็ม
นั่นไงกูว่าละกูโดนละนั่นไง ตัวกูเป็นผีละ
เอ้ย
มามึงตายยัง เรียบร้อยเลย แหลก
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว ใครแม่งถือเอเค
นี่ไงเอนี่เอเค
ปังปังปัง แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
หน้าโคตรหล่อไอ้เหี้ย หน้าโคตรหล่อ
กูติดเชื้อตายอยู่ดีไม่ว่า โอ้แบนเด็ดแม่งให้เพื่อนแม่งไม่ให้กูเหี้ย แม่งไม่ให้
เฮ้ยมึงดูซอมบี้ดิ ซอมบี้มันนั่งตายเหี้ยดูดิ
เฮ้ยถ้าเกิดเราติดเชื้อเราต้องพูดอะไรกับคนอังกฤษรู้ป่ะทำไมรู้ป่ะต้องพูดอะไรรู้ป่ะ
ว่า
กูติดเชื้อกูติดเชื้อไอ้เหี้ย ถ้าใครแม่งตายแบบนั่งวะไอ้เหี้ย
มึงใช้ Google แปลก็ได้ไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่รู้จริงจริงๆอ่ะ
เออ เนี่ยแล้วใครแม่งอุ้ยกระตุกเลยเอาใครแม่งนั่งตายอ่ะ อุ้ยแบบเห็นแบบพอ มาปุ๊บกระตุกเลยไม่เอาละ เห็นพวกฝรั่งเขาเก่งนะ อู้ปืนช็อตกัน ช็อตกงช็อตกันมาหมด เจ้ ใครเขาเข้ามา
นี่ไง
โอ้เหลือแค่ 3 คน
เออ เขามาติดเชื้อ เขามาติดเชื้อ อ่านว่าอะไรวะ infection อะ
Infection
infection
เออกูไม่น่าละกูพูดว่าเอ้ย
เออ เวลามึงติดเชื้อมึงก็บอกเขาอะ
อุ้ยเป็นเด็กเปรต
ติดเชื้อติด บอกว่าติดเชื้อติดเชื้อไอสัตว์เขาจะรู้ไหม
ติดเชื้อครับ ติดเชื้อครับติดเชื้อ
<laughs> infection ไอสัตว์
เออ infection แม่งกูตกอังกฤษไอ้เหี้ยโทษที ติดเชื้อกูติดเชื้อโอเครู้แล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดอะไรแล้วกูติดเชื้ออย่างเงี้ย
กูใช้ Google แปลเนี่ย กูใช้แปลเนี่ยแปลภาษา กูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
อุ้ยไอ้เหี้ยเด็กเปรต กูโคตรเกลียดเด็กที่สุดแล้วเกมเนี่ย มาถึงแม่งก็เกาะกูไอ้เหี้ย โอ้แม่งมาร้านค้าแล้วอะ ทำไมเป็นผู้หญิงแต่มือผู้ชายวะเนี่ย
<laughs> กูไม่รู้อะบางคนแม่งตัวผิวดำแต่ไอ้นี่เว้ย แต่ดูข้างนอก แต่มือแม่งเป็นสีขาว
กูจะอัดถึง20 นาทีกว่าๆเอาไป
มึงอาจได้เหรอ
ได้
ไหนบอกทำไม่ได้อะ
ไม่รู้ว่ากูตัดต่อ
เออ
ไอ้เหี้ยควานกูควานกู
ไอ้กูได้เล่นแล้วเว้ย
กูรู้เว้ยแต่
ได้เล่นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปใช้โอ้ยกระป๋องกระป๋อง
คุย
กระป๋องกระป๋อง
เอามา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 
กระปุกหมาไอ้สัส เหี้ยออกไปออกไป อู้อู้กูเข้าไปก็ได้แม่ง พี่น้องญาติเรามาละ
โถยเหี้ยนี่ก็เก็บไปหมดเลยกูจะได้ของมึงไหมเนี่ย
เก็บหมดครับพี่น้องครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ตกใจ
มีคนมาแล้วนี่มาเนี่ย
บีมขอของขอของหน่อย
ของเหี้ยอะไรกูมีแค่เนี้ย
มีอะไรอีก
อ่ะเนี่ยอ่ะเอาไป เนี่ยมึงอยู่หน้ากูเลยอ่ะเอาไป
โอเคมาแล้ว
เอาไฟฉายตบหน้ามันเลย
ส่องให้ยิงมัน เออไปใช้ตบหน้า
ตบแม่งไอ้
ไม่เอาละ โอ้โหเลื่อยเลื่อย
โอ้โหใครแม่ง
ได้ยิน เสียงเลื่อยเลย
เหี้ยใครเขาใช้เลยวะ
ใครใช้เลื่อยวะ
ใช้ปืนเป็นแบบ แต่กูใช้ไอ้นี่ไม่เป็น
<coughs> เฮ้ย
ผมไม่รู้นะว่า EO ผมมันลื่นหรือแหลกเพราะผมตอนนี้ผมเล่นลื่นมาก ถามดีนะ
ไปไหนต่อวะเนี่ย ครับผม มีถังแก๊สในตำนาน ประตูไม่มีโลกอีกโอ้
เอ้ยถังแก๊สเอาได้ปะ
จะมาตายคุย
เอาถังแก๊สทุบแม่ง
จะเอากับถังแก๊สเหรอ
อุ้ย
บี
หัวใจกูเต้นตึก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 
มเรารอดแล้วเว้ย เรา ขึ้น เราขึ้นรถเราขึ้นรถกระบะไป
ปาปาปา
บีออสด้วย
ไอ้เหี้ยกด spacebar ไม่ขึ้นแล้วอะ
ขึ้นไม่ได้
โอ้ยขึ้นไม่ได้แม่งเป็นฉาก
เออ
อ่ะ เกณฑ์อยู่ไหน อ่ะเอาไปเฮ้ยเกณฑ์หลัง อ่ะเกณฑ์เอาไป
กระสุนน่ะเอากระสุนสีดำอะ แม็กสีดำเอาให้กูดิ แม็กก็แม็ก
เอาแม่งไปหมดเลยอ่ะเอาให้ไปหมดเลย กูขอมัดต่อย
ไอ้เหี้ยมึงเอาของมาจากปากได้ไงวะ
ต่อยแม่งต่อยแม่งไอ้แกต่อยแม่ง คุยแล้ววะ
ลงไปดิ หมดแล้ว
เฮ้ยเอ้ยพี่มา
ซอมบี้ซอมบี้
กูขอต่อยมันหน่อยต่อยมันหน่อยต่อยมัน
โอ้ยโอ้ยใครตีกู
ต่อยมันต่อยแม่งต่อยต่อยต่อยอู้ต่อยแม่ง กู
โอ้
ลูกศิษย์บัวขาวด้วยกูลูกศิษย์บัวขาวด้วย
หน้าขาววะเนี่ย
มานี่แล้ว
ใช้ไฟอ่ะสัส
อือหือแสง
หน้าขาววะเนี่ย โหแสงอเริงอราวอราวอเริง
ยา เอ้ยมันทำเพื่อนเรามันทำเพื่อนเราลูกศิษย์บัวขาวในที่สุดกูก็ตายสัตว์เอ้ยบัวขาว
อ้าวชิบหายแล้ว
ตอนนี้20 นาทีกว่าๆแล้วนะจ๊ะ
นี่สิทธิ์บัวขาวไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟเอื้อบีมดูดิเอื้อเรียบร้อย
โอเค ก็ตอนนี้นะคลิปมันก็ยาวนะโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็มาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะผมก็สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับไอเคนอยู่ไหนวะ
ครับ part ต่อไปเจอใน part ต่อไปอ่ะตายแล้วครับผม
เคนอยู่ไหนวะ เออนะ
ครับ